สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแอดมินจะนำบทสัมภาษณ์นะคะ ระหว่างน้องลิซ่าแล้วก็ แอล ยู เอส เอ Magazine ในคลิปนี้เนี่ยมาแปลให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ก็จะแปลแบบเข้าใจง่ายๆนะคะ อาจจะไม่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าใจความหลักๆเนี่ยก็คือน่าจะเข้าใจได้แล้วก็พอครบถ้วนว่าน้องลิซ่าได้สัมภาษณ์เกี่ยวกับงาน Celine Show ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าอย่างไรไปบ้าง
Hi guys, I'm Lisa from Blackpink and I'm here in my hotel room in Paris and I'm getting ready for the Celine Homme Summer twenty twenty-three show.
โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ น้องก็แนะนำตัวนะ สวัสดีค่ะทุกคน หนูคือลิซ่า Blackpink ค่ะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่โรงแรมในห้องส่วนตัวที่ Paris และหนูก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะไปร่วมงาน Celine Homme Fashion Show ในคืนนี้ค่ะ
So it's just perfect fit. Just feel it's me. Like I don't have to pretend to be more like a girlier or like more like masculine when I'm wearing. I just feel, oh, this is me. Like I heard that today is a rock theme. Um, I don't wanna go like all like leather jacket, you know what I'm saying? So I just wanna, you know, kinda like I'm sexy, like, yeah, but I just give a little rock look with my hair and my makeup.
ต่อมานะคะ น้องก็พูดถึงลุคที่แต่งในวันนี้นะคะ น้องก็บอกว่ามันเป็นลุคที่ perfect สำหรับหนูมากเลย และนี่ก็คือตัวหนูเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องพยายามใส่อะไรไปมากนัก หนูได้ยินมานะคะว่าวันนี้ธีมของ Celine เนี่ยเป็นแนวร็อก แต่หนูก็ไม่ได้อยากให้ลุคที่มันดูแบบใส่เสื้อแจ็คเก็ตหนังจัดเต็มอะไรขนาดนั้น อยากได้ลุคประมาณนี้เลยค่ะ คือดูเซ็กซี่หน่อยๆ แต่ก็มี feel ร็อกไปด้วย ก็ดูได้จากเมคอัพแล้วก็ทรงผมในวันนี้ด้วยค่ะ
The perfume that I'm gonna wear tonight is the Parade. I love it. Mwah. <laughs> Because I feel comfortable when I'm wearing it. Oh, I have another favorite one. It's a Eau de Californie. That's my favorite too.
อ่ะต่อมาน้องก็พูดถึงเรื่องน้ำหอมนะคะ แล้วก็น้ำหอมที่หนูใช้ในคืนนี้ก็คือ Celine Parade ค่ะ หนูชอบมาก มีการส่งจุ๊บให้ทีหนึ่งด้วยนะคะ ซึ่งน่ารักมากๆเลย น้องบอกว่าใช้แล้วรู้สึกชื่นใจสบายใจค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหนึ่งด้วยนะคะที่หนูปลื้มมากๆ ถือว่าเป็น favorite อีกตัวหนึ่งเลย ก็คือกลิ่น Eau de California ค่ะ
Time. <laughs> Every time that the show's opening, it makes me like, <gasps> oh my god, I wanna see, I wanna see so bad. It's very like, get intense. Like, it's make me like exciting to like see what he gonna bring. Hedi always choose the very like right music. I wanna see what he's gonna put it out in this collection. Yeah, rock.
อ่ามาต่อนะคะ ในช่วงนี้น้องจะพูดถึงโชว์แต่ละครั้งนะคะ ของคุณพ่อเอดี้ที่เคยร่วมงานมา น้องก็พูดว่าและทุกครั้งที่โชว์เริ่มขึ้นเนี่ย มันทำให้หนูรู้สึกแบบ oh my god oh my god หนูอยากดูหนูอยากดูแล้วค่ะ มันเหมือนกับว่าเราตั้งใจที่จะดูโชว์มากๆ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งว่าเฮดี้จะนำอะไรมาโชว์เรา แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยเฮดี้จะโชว์ให้เห็นนะคะ ว่าเขาจะใส่เพลงอะไร ที่เรารู้สึกถูกใจในโชว์นี้ เราก็อยากรู้ด้วยนะคะ ว่าเขาจะใส่อะไรมากับในคอลเลกชันนี้ด้วย
Oh my god, like at the start, like I really like the mirror it's come down, right? And it's like a wave, you know? It's like, oh, and I was like, oh my god, it's starting, it's starting. And uh, I really like the outfit, like overall, like you know, the jacket, there's a it's a cut like in the in the middle. And I saw like um the models like wearing a a, a bag, like a new Celine bag, and I was like, oh, this is very unisex, you know? Like boys can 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 wear that too, and I really like like overall the music. I can't stop like nodding my <laughs> head. I was like, oh my god, I love this song.
Oh my god ตอนที่โชว์เริ่มขึ้น หนูรู้สึกว่าหนูชอบที่กระจกมันเลื่อนลงมาค่ะ มันคล้ายๆคลื่น รู้สึกชอบมากๆเลย และหนูก็ชอบชุดแต่ละชุดในโชว์นี้ด้วย แจ็คเก็ต ภาพรวมอะไรคือออกมาดีมาก หนูเห็นนายแบบนะคะ เดินถือกระเป๋า Celine รุ่นใหม่มา ซึ่งหนูมีความรู้สึกว่า เอ้ย แบบมันสามารถใช้กับเพศไหนก็ได้อะ ผู้ชายก็สามารถใช้กระเป๋าแบบนี้ได้ หนูก็เลยรู้สึกว่าชอบทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพลงในโชว์นี้เนี่ย หนูไม่สามารถหยุดโยกหัวตามจังหวะเพลงไปได้เลยค่ะ หนูชอบมันมากจริงๆ
Congratulations to um Hedi. I mean, like he always, you know, put effort, like hard works, and tonight is amazing. Like I'm so happy for him. And thank you for <laughs> having me.
อ่ะอันนี้ก็คือช่วงปิดท้ายแล้วนะคะ โดยน้องได้ตบท้ายในบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ไว้ว่า ยินดีด้วยนะคะกับคุณเฮดี้ที่พยายามตั้งใจทำงานอย่างหนักสำหรับโชว์ในคืนนี้ ซึ่งมันเป็นคืนที่พิเศษมากๆสำหรับหนู หนูรู้สึกดีใจไปกับเขามากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เชิญหนูมาร่วมงานในคืนนี้ด้วย อ่ะและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะคะของบทสัมภาษณ์ในครั้งนี้ค่ะ คิดว่าใจความหลักๆประมาณนี้นะ อาจจะไม่ได้แบบแปลเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบคำต่อคำค่ะ ยังไงก็ต้องขออภัยณจุดนี้มาด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ